แกดวงอาหารเราแบบสุดมากยึกหยุยยึกหยุยอยู่เลยอ่ะเอาข้าวใส่ลงไปก็คนนะฮะเขาก็เป็นห่วงเรานะฮะนี่ร้าน Netflix อยู่ตรงนี้
ข้างบนอร่อยมาก มีแต่ความหวานเต็มไปหมดเลย
ยืด เขาจะบีบลงมาที่ข้าวเวลาบีบออกมา สวัสดีครับคุณอยู่กับ Channel Everyday is Christmas กับผมโอและ Teacher May นะครับวันนี้เราอยู่กันวันรองสุดท้ายที่เกาหลีพรุ่งนี้จะบินกลับนะฮะเราก็ใช้ชีวิตเริ่มต้นตอนบ่ายโมง
ใช่
นะฮะก็
วันพักผ่อน
ใช่การเที่ยวของเราจะชิลๆแบบนี้เพราะว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้บอกเลยว่าถ้าจะทำได้นะต้องชีวิตไม่รีบแล้วรู้สึกว่ามาได้บ่อยๆต้องมีอิสรภาพทางเวลาประมาณนึงเหมือนกันเป็นกำลังใจให้นะอ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าทางเข้าตลาดควังจังนะฮะเราจะพาไปกินร้านยุเกะมิชลินน่าจะเป็นมิชลินไกด์นี่นะครับร้านที่เราจะไปก็คือร้านนี้บูชอน Korean Beef Tartare Main Branch คือร้านนี้จะมีเมนูแค่เป็น beef tartare เลยคือจริงๆเราปัก location ไม่ถูกนะฮะแต่ว่าพอเราลงจากรถเมล์นี่ถ้าเรานั่งรถเมล์มาจะมาลงตรงนู้นใช่ไหมเราเดินข้ามตึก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 มาตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้ารถไฟนะครับแล้วก็จะเป็นทางเข้าตลาดทางทิศเหนือแล้วพอเดินมาเนี่ยปุ๊บร้านก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าสมมุติว่าเรามาแล้วคิวเยอะเนี่ยเขาก็จะให้จิ้มตรงนี้นะครับแล้วเพื่อรอคิวแล้วมันก็จะมี message หรืออีเมลเข้าไปคือเมนูของร้านนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับก็จะเป็น beef tartare ก็คือเป็นยุเกะนะฮะแล้วก็จะเป็น beef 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 ข้างล่างนะฮะ แบบนี้เลยนี่ป้ายมิชลินเข้ามานะฮะ ได้เข้าเลย นี่เมนูนะครับก็จะเป็นยุเกะอันนี้จะเป็นยุเกะบวกกับปลาหมึกนะฮะอันนี้เป็น ซาชิมิเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นยุเกะบิบิมบับ แล้วก็จะเป็นเครื่องในแล้วก็เป็นปลาหมึกแล้วก็มีเป็นเครื่องดื่มอันนี้คือโต๊ะของเรานะครับพอเราเข้ามาเนี่ยเขาจะจัดทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์ก็จะเป็นลิ้นชักตรงนี้น้ำสามารถไป self-service ได้ตรงนู้นโอ้โหเขาได้มิชลินตั้งแต่2017 2018 2019 20 21 22 23 24แกดวงอาหารเราแบบสุดมากเลยเรามายืนต่อคิวปุ๊บคนมาอีกประมาณ 7-8 คนต่อคิวเรียกว่าตัวทำเงินตัวทำทองอีกแล้วนะฮะแต่ว่าร้านเขาคนเยอะอยู่แล้วแล้วก็หมุนเวียนแต่ว่าเรามาแล้วเราได้เข้าเลยไงก็สั่งอันนี้มา 2,000 วอนนะครับร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มครึ่งเมนูมาเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟไวมากนะฮะแล้วก็น้องยังยึกหยุ่ยยึกหยุ่ยอยู่เลยอ่ะยังขยับได้อยู่เลยนะฮะอันเนี้ยเขาบอกว่าเวลากินก็คือให้เอาข้าวตรงนี้นะฮะ โปะเข้าไปในนี้เสร็จแล้วก็ใส่ซอสแล้วก็คลุกเข้าด้วยกันนี่เดี๋ยว teacher จะ mix แล้วนะครับเอาข้าวใส่ลงไป ใส่ซอส
โอ้ซอสใสๆ
โอ้ซอสไม่ข้นโอ้ยก็ข้นนะฮะตอนแรก
เมื่อกี้คือน้ำ
มันแยกชั้นอยู่
เอาแค่นี้ก่อนละกัน
คือจริงๆอยู่ไทยไม่กล้ากินแต่ว่าสีก็ไม่ได้ต่างกันมาก ใช่มันคือข้าวยำ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นข้าวยำยุกิ เขาก็เป็นห่วงเรานะฮะเขาก็มาดูว่าเอ๊ะแกจะกินเป็นไหมเดี๋ยวนะคนพื้นเมืองที่นี่เขาก็หัวดำจ้ะ
ได้ไหมนะ
<laughs> คนเกาหลีหัวดำคนเกาหลีไม่ค่อยย้อมผมเนาะ ผู้ชายเกาหลีไม่ค่อยย้อมผม
เขายอมแล้วเปล่าแล้วเราไม่เห็น
อ๋อย้อมดำเนาะ
ต้องการซอสอีกไหมเดี๋ยวลองชิม
ถัดไปจะเป็นยุเกะนะฮะ นี่ แล้วอันนี้ก็คือผสมปลาหมึกไว้ด้วยจริงๆเป็นเนื้อเปล่าๆก็มีนะ
ใช่ไข่ปลา
บางคนที่ไม่กินเนื้อดิบแล้วแบบอยากลองเปิดโลกอ่ะแนะนำเป็นร้านญี่ปุ่นที่ไทยก่อนก็ได้ ยุเกะแล้วแบบจานเล็กๆอะไรเงี้ยไม่ต้องจานใหญ่มากอะไรเงี้ยก็คือเป็นจานใหญ่กินอิ่มได้หนึ่งมื้อเลย จานนี้ 35,000 วอนเนาะ
ประมาณ750 ประมาณ800อะ
ส่ วนบิบิมบับอันเมื่อกี้ก็ 15,000 วอน
15,000 ประมาณ350
เขามีน้ำมันงาเป็นเล็กๆมาให้ด้วยแล้วก็บิบิมบับก็ให้แบบเราวางบนสาหร่ายแบบนี้แตะน้ำมันงานิดนึง เนื้อไม่มีความคาวเลยเนื้อนุ่มเคี้ยวขาดออกไปเลยแล้วก็ตัวชาซอสเนี่ยมีความหวานขึ้นมาหวานหอมได้ความสดๆของผักแล้วก็มีความ ตัดเผ็ดเล็กน้อยนิดเดียวตอนปลาย ส่วนอันนี้จะเป็น ยุเกะ and ปลาหมึก เย็นๆ คือตัวยุเกะมีความ นุ่มลื่นอยู่แล้ว แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นความนวลของไข่เข้ามา ความนวลของไข่มันจะเข้ามาประโลม ตัวเนื้อ หนัก
ลองชิมก่อนนะ
นิดนึงแน่นเคี้ยวไป 2-3 ครั้งขาดและได้ความกรุบของหมึก เข้ามาช่วย โดยรวม รสชาติดีนวลๆไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่เรียกว่าหยุ่ยๆนี่ ข้างในตลาดกวางจังนะฮะ feel ตลาดสด ในสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งจะเจอพนักงานที่ใส่เสื้อสีแดงแบบนี้นะฮะทำให้มีความรู้สึกคิดถึงไฮตี้เหลาขึ้นมา เป็นตัว I เปลี่ยนเป็นตัว H ก็จะเป็นไฮตี้เหลาแล้วนะฮะเขาเป็น Tourist Information นั่นเองโซนนี้ก็คือสำเพ็งและพาหุรัตน์นั่นเองนะฮะก็จะมีชุดเครื่องนอนโตโต้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะแล้วก็มีถั่วฮะเขาจะ ให้ชิมไปเรื่อยๆแล้วมีปลา ของสดหมูตลาดสดKorean beef อิ่มแล้วอะแต่อิ่มแล้วอะอิ่มหนักมากเลยร้านเมื่อกี้นี่เขาเป็นหม้อแบบนี้เลยอะเตรียมปลาไว้อะใส่ซุปเข้าไปก็กินได้เลย มีสตรอเบอรี่
ไม่อยากซื้ออ่ะ อยากซื้อสตรอเบอรี่ฟรีสไตล์
มีสาหร่ายนี่คืออภิมหาเครื่องเคียง มหาเศรษฐีเลยเนี่ย
เครื่องเคียง
เกาหลียิ่งเครื่องเคียงเยอะยิ่ง ไฮโซ มีไก่ทอดด้วย ตรงนี้จะเป็น ตลาดของกินแล้ว มีอุ้ยเขานั่งกินต็อกบกกีกันแบบนี้เลย ว้าว แต่จากทริปล่าสุดตัวเราไม่ค่อยไว้ใจ อาหารแบบเนี้ยมันดูน่ากินก็จริงเนาะ แต่ส่วนใหญ่แบบกังวลว่ารสชาติจะธรรมดา แต่อันนี้อย่าเชื่อ เพราะเราแค่ดูเรายังไม่เคยชิม
กินเอา feel เฉยๆ ไม่ได้แบบคาดหวังว่ารสชาติ
<laughs> เราไม่ไหวแล้ว
จะยังไงบ้าง
เออ มันได้ feel อะแล้วที่เนี้ยดีนะ ตรงที่เขามีที่นั่งให้ด้วยเลย ถ้าสมมุติเราจะกินอะเป็น
มีไส้กรอกเลือดด้วยไส้กรอกเลือด
ร้านจริงจังก็มี นี่ร้าน Netflix อยู่ตรงนี้ ก็คือจากทางที่เราเดินเข้ามามีป้าย Netflix อยู่อย่างนี้เลย จริงๆ เมนูจะคล้ายๆที่เรากินเมื่อกี้เลยนะฮะ แล้วก็ไม่ไหวแล้ว แต่ร้านเมื่อกี้ก็ peak แล้วแหละ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟชื่อว่าอะไรอ่ะ มันเขียน ILHO ILHO <laughs> นะ เป็น Korean Coffee Roasting Champion นะครับ ดี เขา drip กาแฟแบบนี้เลย ร้านกาแฟที่ตั้งอยู่กลางตลาดสด หันกลับไปดูวิวคือแบบนี้เลย แล้วหันกลับมาบาริสต้าใส่สูทแล้วก็คอเต่า ใส่แว่นกลับหลัง อย่างเท่ออกมาก็ search อันนี้นะฮะ Calas Coffee อุ้ย อันนี้ของ teacher
ดูดีเนาะ
ดูดี
I recommend the drinking straight without straw. Don't mix it. Just enjoy.
พิธีกรรมถ่ายรูป
ดมกลิ่นได้กลิ่น
หืม
เหยียบอันนี้แล้วมันกระดก ข้างบนนี้คือสตรอเบอรี่อบแห้งเหรอ ใช่ freeze dry ที่ฉันซื้อมาหรือเปล่า
ไม่รู้
อืม นุ่มมาก น่าจะเป็นเพราะครีมโฟมข้างบนน่ะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยๆข้างบนอร่อยมาก หอม รสชาติเปรี้ยวมาจากอะไรไม่รู้ ลอง
รีวิวหลายคนแล้วเขากินอเมริกาโน่ของเกาหลีแล้วเขาบอกว่ามันจางมาก ใช่แต่อันนี้มันลาเต้ เอ้ยดีนะ มีความกาแฟ เปรี้ยวคือกาแฟแหละ
หรอที่เปรี้ยว
ใช่ใช่เป็นเมล็ดกาแฟที่เมื่อกี้ตอนที่เมนู signature ของเขาชื่ออะไรนะ กวางจัง signature กวางจัง อันนี้เลยอ่ะ มันจะเป็นกาแฟที่มีกลิ่น flavor แบบไม่แน่ใจว่ามันตอนที่เราอ่านคืออะไร มันจะเป็นกลิ่นดอกไม้อะไรแบบนี้โอ้เป็นกลิ่น floral ด้านบนเนี่ยเป็น freeze dry อะไรสักอย่างอะแต่ว่า กาแฟก็สดชื่น
ให้มันได้ความ fresh
อ่ะข้างบนนี่เป็นสตรอเบอรี่
อืม
เฮ้ยแต่ดีเมนูนี้ดี แล้วสั่งไอซ์แบบเนี้ย
ถูกต้องแล้ว
ดี
ต้องแล้ว
ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ เราไม่รู้ชื่อ
เออ ร้านนี้มีป้าย Netflix อีกร้านหนึ่งอ๋อเป็นเกี๊ยว
ใช่ที่ดังๆนะร้าน
เขากินตรงนี้เลย
เกี๊ยวก็น่ากินอยู่นะ
เออน่ากินจริงจัง
อ๋อร้านนี้จุดเด่นของคือเขาทำเส้นสดชามต่อชามเป็นเหมือนอูด้ง
โอ้ทำเส้นสด
มันจะมีความหนึบเหนียวหนึบกว่าปกติ
จริงเหรอเอาปะ
เพราะว่าชามมันใหญ่มาก
ไหวปะ อิ่มอะแล้วจริงๆนะตัดสินใจไม่ได้กินแล้วกำลังจะเดินออกมาที่ป้ายรถเมล์เพื่อไปคาเฟ่ต่อทีเนี้ยพอเดินออกมาเนี่ยเจอร้านแบบเดียวกันอีก 4-5 ร้านเลยคือตลาดเนี้ยขายของซ้ำๆกัน เยอะมากนึกว่า teacher เดินผิดทางอีกแล้ว คือขายของซ้ำๆกันน่ะเยอะมากนะทุกคนแล้วก็คือเส้นสดเมื่อกี้ไม่ได้มีแค่ร้านเดียวคือทุกร้านทำสดหมดเลยดังนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรืออาจจะแบบพนักงาน Netflix ที่เขาทำสารคดีเนี่ยที่คนรีวิวแบบเหนื่อยร้านนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินร้านนั้นพอดีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าสมมติคิวยาวขี้เกียจรอก็ลองร้านอื่นก็ได้แล้วมาบอกกันหน่อยมาคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วคือปวดฉี่เข้าห้องน้ำก็เลยแวะมาเข้าห้องน้ำที่ตลาดเดี๋ยวบอกว่า
ห้องน้ำดีเนาะ
ห้องน้ำดีมาก ทุกคนนี่คือทางเข้าห้องน้ำ และชั้น1คือห้องน้ำคนพิการชั้น2คือห้องน้ำชายชั้น3คือห้องน้ำหญิงแล้วแบบ ห้องน้ำดีมากอันเนี้ยทางเข้าแล้วก็ด้านบนคือ ดีเลยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นห้องน้ำตลาด
อันนี้อร่อยมาก
teacher อยากอวด
อันนี้อร่อยมากซื้อในตลาดนี่แหละแล้วก็ขายอยู่หลายร้านเลยคือสตรอเบอรี่ซีดไดเสียลูกมันใหญ่ดี
20,000 เยนแม่ค้าลดให้
อืม
2,000
ใช่
เอ้ย 20,000 วอน
ก็มัน400 400 ดอลลาร์
นี่ไอไฟเขียวตรงคนข้าม เวลาไฟเขียวข้ามได้อะตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวด้วยแล้วแบบสมมุติเราก้มเล่นมือถืออยู่อันเนี้ยเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นแดงแล้วเฮ้ยเจ๋งอะร้านถัดมาที่เราจะมาคือคาเฟ่ กองแกงกับ <laughs>
อย่าอ่านชื่อเลยขอร้อง
ไม่รู้ถูกเปล่านะฮะนี่เราจะมากินอะไรนะ
เอามากินพุดดิ้งค่ะ
พุดดิ้ง
นี่เลยนี่ข้างหน้าเลยพุดดิ้งบิงซูนี่
โอ้ มีบาสชีสเค้กนี่ราคาตรงนี้ <laughs> โหนี่แท่นนี้คือแท่นเมนูนี่คือเมนูของร้านนี้นะฮะนี่ก็น่าจะเป็น signature ส่วน ขนม เครื่องดื่มก็จะเป็นตามนี้สามารถกดหยุดเราดูได้ ว้าวโอ้ เจาะพุดดิ้งอะนะ ความดึง มันมีความกรอบ crispy ของไอ้นี่ด้วย แล้วกลิ่นหอมหวานคาราเมล ขึ้นมาอันนี้เป็น peanut หอมถั่วหอม peanut ขึ้นมา มีความหวานนิดนึงของ กาแฟเนาะแล้วตัวพุดดิ้งเนี่ยข้างล่างเป็นบิงซู teacher สั่งเพิ่มเป็นคาราเมลลาเต้นะฮะด้านบนเขา burn มาด้วยเป็นไอซ์นะฮะจับไปนี่เย็นเฉียบเลยอ่ะ
อืม อืม
ไงฮะ
ตรงเนี้ยมันอุ่น
โอ
แล้วมันก็เป็นกลิ่นน้ำตาลไหม้แล้วข้างล่างมันก็เย็นอร่อยมากใครชอบพวกแบบคาราเมลมัคคิอาโต้กาแฟคาราเมลทั้งหลาย
้ โอ้ดีจริง อย่าคิดว่าเป็นเมนูกาแฟ มันคือเมนูของหวาน ทุกคนอีกหนึ่งอาชีพที่อนาคตอาจจะถูก AI แย่งงานนะฮะ อาจจะเป็นไกด์ก็ได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ซึ่งเราไม่รู้ที่ไหนเราก็เลยถ่ายรูป แล้วก็โยนใส่ Chat GPT ครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเราก็พิมพ์ไปว่าที่นี่คืออะไร เขาบอกว่าสถานที่ในภาพคือวิหารมยองดงนะฮะ ก็คือเมียงดงตั้งอยู่ย่านเมียงดงกรุงโซลเกาหลีใต้ เป็นโบสถ์คาทอลิกที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดในประเทศเกาหลีมีสถาปัตยกรรมแบบโกธิก และถือเป็นสถานที่สำคัญทางด้านศาสนาและประวัติศาสตร์ มหาวิหารแห่งนี้มักเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนิยมแวะชมถ่ายทอดความงามบางครั้งยังมีอีเวนต์พิเศษหรือจัดแสดงดอกไม้รอบๆบริเวณอีกด้วยหากคุณอยู่ในย่านเมืองดงสามารถเดินไปได้ถึงสะดวกเลยครับ ใช่ครับ เราอยู่ย่านนี้ฮะ เราถึงได้ถ่ายรูปส่งมาให้แกได้ไงครับ ChatGPT แต่ตอนเนี้ยเหมือนเราอยู่ในตู้เย็นเลยอะ เย็นจัดมาก เชื่อเรื่องดวงอาหารของเราอะเดินไปเดินมาเจอร้านมิชลิน เดินไปเดินมาเจอร้านกาแฟ แชมป์โลกมาโผล่เมียงดง
คือต้องบอกว่าเป็น base ของคนที่ไม่รู้จักทิศทางที่นี่คือเดินมั่ว
มั่ว มั่วเลย เดินมาเจอสตรีทฟู้ดเดิม มาเจอถังหูลู่แล้ว teacher เมย์ก็บ่นอยู่ว่า อยากกินถังหูลู่ส้ม แล้วก็เจอ เธอไม่กินองุ่นล่ะ
มันอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่งไง
อ๋อ เธอกินองุ่นเลย อ๋อ เธออยากกินส้มเร็วๆใช่ไหม จะได้รีวิวพร้อมกันอย่างนี้
อ่ะให้เรากินหน่อย
น้ำตาลหนา
มีแต่ความหวานเต็มไปหมดเลย เพราะว่าส้มไม่ได้เปรี้ยวมากส้มออกหวานเหมือนกัน
หวานหวานฉ่ำๆน้ำตาลหนามาก
แต่มันหนามากใช่
แล้วก็มาเจอร้านนี้ เป็นร้านขนม เฮ้ย จริง ๆ มัน original จากเกาหลีอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะ ตอนนั้นเราไปกินที่ญี่ปุ่นอะ
อือฮึ
เออ แต่เอาเกาหลีคือ original
ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้
เฮ้ยเขาทำสดเหรอ
ก็เราคงไม่ได้เลือกไส้ที่เขาทำแล้วหรอกมั้งเขาเลือกไส้อันนี้เราเลือกไส้ corn cheese
นี่ corn cheese พิซซ่าราคา 5,000 วอน
นี่เขาเลือกไส้อันนี้
ก็อันเนี้ยมันชื่อขนม10วอน
ใช่
ยืด ชอบของยืด teacher ชอบของยืด ร้อนปะ
ร้อน
ร้อนพองไหม
ไม่ของ
ไม่พอง รสชาติเป็นไง
เค็มๆแป้งหอม
โอ้
ทำเมื่อกี้มันลงไปถึงนี่เลย
<laughs>
แป้งหอม แล้วก็ ความเย็นตรงเนี้ยแล้วพอได้กินของร้อนอะมันรู้สึกดีมากเลยมันอุ่นมืออะมันอุ่นมือแล้วตอนเนี้ยความร้อนอะ
อื
อย่างนี้เลยอะเข้าใจปะ
ม
มัน
อืม
ว้าว
อืม ด้านนอกเขากรอบข้างในนุ่ม
ใช่ หอมอะชีสหอมมากเลยอะ
ชีสยืดแล้วก็ มันผสมแป้งพิซซ่าเข้าไป มันเลยเหมือนชีสที่อยู่บนพิซซ่า ถัดมา นี่ ร้านไก่ ตรงนี้จะเป็น Honey Chicken Honey Chicken มี double cheese ก็มี fried chicken แต่ถ้า mix รวมกันทั้งหมดนี่ อันนี้ก็จะ 30,000 วอนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น 20,000 ว้าว โอเค อันนี้เขา หนึบดีไอ้นี่กรอบๆหวานๆตัดด้วยเผ็ดโอ้ ซอส spicy ของเขาเผ็ดแบบเผ็ดขึ้นมาเลยอะ เผ็ดอึ๊บขึ้นมาเลยแต่มันหวานเป็นเผ็ดหวาน ไม่ได้ร้อน มันกรอบ crispy เบาๆแป้งไม่หนามาก ไก่โอเค ความเผ็ดขึ้นมาเรื่อยๆความหวาน เคลือบเรื่อยๆเพราะว่ามันมี honey มีน้ำผึ้งอยู่ตอนนี้เรานั่งรถไฟกันมาแถวใกล้ๆแอมเวย์นะครับห่างกัน1สถานีตรงเนี้ยเรามาที่ช็อป Stand Oil แต่ไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูนะเพราะว่าค้นพบแล้วว่าแบรนด์แบบแบรนด์เล็กๆจริงๆทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่เขาไม่ค่อยให้ถ่ายข้างในอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ว่า teacher กะมาดูกระเป๋าแต่คนนี้ก็คือหยิบใบไหนใบนั้น
เป็น โซเอาทุกใบเลยตั้งใจมาดูคอลเลคชันใหม่ซึ่งมันน่ารัก
หมด คนที่ได้กลายเป็นเรา
ดีแล้วสวยดีน่ารัก
ได้แทนนะแล้วร้านเขาน่ารักมากเลยเป็นเหมือนคาเฟ่แบบมินิมอลสุดๆนะฮะ2ชั้นเดินขึ้นไปนะข้างบนเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะ สวยสวยร้านสวย
เราว่าเกาหลีทำตกแต่งร้านเงี้ยสวยมากอย่างเราเห็นในรีวิวแต่ยังไม่ได้ไปนะเป็นร้านน้ำหอมอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ decorate ทุกอย่างตกแต่งทุกอย่างให้เกี่ยวเนื่องกับผลิตภัณฑ์ที่เขาจะโชว์คือทำน่ารัก
เป็นเหมือนแกลเลอรี่
เหมือนแกลเลอรี่เหมือนพิพิธภัณฑ์ใช่
เรา warp กลับมาที่ลอตเต้ยังพลาซ่าอีกแล้วนะครับท่าน เพราะอยู่ดีๆ teacher ก็เจอ Pop Mart สาขาลับที่มีของเยอะมากและมันไม่มีพิกัดใน Google Map หลังจากนี้ ช่องเราจะ ทำให้สาขาลับมันไม่ลับอีกต่อไป
จริงๆมันก็ไม่ลับในเลมอนนะ
มันไม่ลับในเลมอนเนาะ
แต่ว่า
แต่ว่าคนดูที่น้อยไงก็จะคนรู้น้อย
โอ้ เรามาถึงตอน สองทุ่มห้านาที
จบเลยอ่ะปิด 2 ทุ่ม
ห้างปิด 2 ทุ่ม โอ้ my god
เที่ยวกับเรามีดวงด้านอาหาร
ด้านอื่นไม่ได้เลย
แต่ไม่มีดวงเรื่องของเล่นเลย
ของเล่นและอื่นๆไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ปิดคาตาเลย
เขามาบอกเราว่าปิดแล้วครับห้ามเข้าอย่างนี้เลย
เรากลับมาที่ร้านนี้ด้านบนเป็นปูดองอยู่ตรงข้ามกับร้านบุฟเฟ่เมื่อวานนะฮะ นี่ร้านบุฟเฟ่เมื่อวานที่เรากิน
น่าจะเข้า
ข้างๆเหรอ นี่ทางเข้าจะอยู่ด้านข้าง ที่เนี่ยถ้าร้านอยู่ชั้น2นะคือมันอยู่ชั้น2อุ้ย ชั้น2 3 4เลย ไหนอันนี้เหรอ โอ้ปิดเฮ้ยปิดเที่ยงคืน
อ๋อ
ไป เข้าไปจ้ะ มีเปียโนอยู่กลางร้าน อันนี้เล่มเมนูนะครับเขาก็จะมีตั้งแต่นี้เขาจะคิดราคาต่อคนมาให้นะว่าเราจะสั่งเซตไหน ก็จะมีหลายเซตมีภาษาไทยมีเนื้อด้วย อ๋อเป็น combination
โอ้ยเขาเล่นดนตรีสดด้วย
มาทำความเข้าใจใหม่แต่ละหน้าเนี่ย สิ่งที่ต่างกันคือขนาดของปูถ้าปูไซส์ใหญ่ ก็จะราคาสูงขึ้นทุกคนคือจะบอกว่าเวลาเรามาสั่ง
เป็นเซตอยู่นะ
อาหารที่เกาหลีนะ นับหนึ่งยังไม่ถึง60หลังจากได้รับออเดอร์ คือมาแล้วเต็มโต๊ะ ไม่ถึง1 นาทีจ้ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบปรุงง่ายมากแล้วเวลาเขาเก็บโต๊ะก็คือง่ายมากๆเลย โอ้โหนี่คือในเซตนะฮะ 79,600 วอนแล้วก็เดี๋ยวปูก็จะมานะฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์อยู่ตรงนี้คือเครื่องเคียงเยอะมากกินแบบราชาเลยนะฮะราคาเนี่ยจะตกประมาณคนละ 1,000 บาทไทยนี่ไซส์ที่เราสั่ง L ป่ะ
L
นี่คือไซส์ L นะฮะมาพร้อมกับกุ้ง2ตัว
เทียบกับมือไหม
เทียบกับฝ่ามืออ่ะมือเธอด้วยเป็น indicator นะ teacher เมย์มือก็จะประมาณมือเมย์ เขาจะบีบลงมาที่ข้าวเวลาเขากินกัน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เครื่องเคียง
ไซส์ติดเก้าอย่าง
9อย่างไม่รวม2อย่างนี้เมื่อกี้เขาบอกว่า free service นี่เขาจะมีถุงมือบริการเอาไว้เป็นกล่องไว้ตรงนี้เลย เมื่อกี้เราไปเรียกพนักงาน <laughs> เขาก็มาหยิบกล่องนี้ให้
ไม่เห็น
ถุงมือหนานะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันเราจะเริ่มจากคลุกตรงนี้ก่อนนะทุกคน คลุกเข้าไป เขาจะมีใส่ไข่ อันนี้มาด้วยอ่ะเป็นไข่กุ้ง เม็ดเล็กๆชีวิตง่ายขึ้นในการแกะ นี่แกะกุ้งนะแล้วก็บีบมันกุ้งลงไป อันนี้คือกุ้ง ถัดมาเดี๋ยวเราจะบีบน้องปูก่อนเลยนะฮะ นี่ทุกคน นี่ ดูนะ บีบออกมา โอ้โห ชิมกันดีกว่า
ไทยก็คือซีฟู้ดต้องเข้า
หอมมันมาก
อร่อยมาก
เค็มมันอ่อน คือแบบ รสชาติกำลังดีมาก โอ้ยมันกุ้งก็แบบหอมมากอะติดขมนิดนึงนะมันกุ้งอะนี่ไข่ตุ๋น นัวนัวนวลนวลกลมกล่อมนิดนึงเปรี้ยวเผ็ด ซุปกิมจิก็แต่ละร้านเขาจะรสชาติมันจะ diff กันนิดนึงอันนี้เปรี้ยวเผ็ดความด้านไม่เยอะมากบางร้านความด้านจะเยอะ เนี่ย
ข้าวมาคลุกแบบนี้
โอ้โหข้าวคลุกมันปู
เป็นไง มันปูไข่ปู
ก็มันปูไงอ้าวไข่ปูก็มันด้วยแหละ
สวยอ่ะ
โอ้
อืม
โอ้โห อยากให้ทุกคนได้ยินเสียง teacher แต่ไมค์อยู่ที่เรา
อร่อยมาก
ถ้าทุกคนพากอยู่ทุกคนจะพากเขาว่าไงดี
อร่อยมากๆ
คิดว่าเขากำลังพูดว่าอะไรครับ คิดว่าเขากำลังพูดว่าอะไร
มาก
หลังจากอิ่มปูดองซึ่งสาบานได้ว่าอิ่มนะฮะ teacher ก็มาต่อร้านนี้เพราะว่ากระเพาะของคาวและของหวานมันแยกกันนั่นเองครับ นี่คือสตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่ไซส์นี้อู้ นี่ เอาจริงนะ นี่ครับ พรีเมียมช็อกโกแลตช็อกเบลเยียมจะบอกว่ากลิ่นช็อกโกแลตหอมมากจริงๆเนาะ
หอมมาก
อ่ะชิมเลย มันจะแข็งเหรอไม่หรอก
มันจะแข็งขึ้น
จริงเหรอ
ที่มันเหมือนเป็นครีมช็อกโกแลตนะ
หรอ
มันไม่ใช่ช็อกไม่รู้ช็อกโกแลตสดไหมแต่ว่าแอบมีความแบบจางๆนิดนึง หวานมากสตรอเบอรี่หวานมากอร่อยมาก ส่วนช็อกโกแลตแอบมีความรู้สึกว่าไม่ได้เข้มถึงจินตนาการเท่าไหร่มีความจางๆอย่างที่บอกว่าซอสมันดูจางไปนิดนึงแต่สตรอเบอรี่อร่อยมากจริงๆ
ดีมากแล้วก็ ช็อกโกแลตไม่ได้ข้นมากอย่างที่บอกแต่กลิ่นช็อกโกแลตเข้มมากเลยนะ
อืม
พอได้ยินเนี่ยกลิ่นไม่ได้ยินได้กลิ่น
ได้ กลิ่น
อ่ะกลิ่นเข้มมากแต่ว่ารสชาติมัน balance คือเอาง่ายๆ ช็อกโกแลตไม่แย่งซีนสตรอเบอรี่ นะมันไม่แย่งซีนสตรอเบอรี่แต่มันเสริมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อร่อยอ่ะ
ร้านอยู่ตรงข้าม K Market ตรงเมียงดงแล้วตำรวจเขาเหมือนรถแข่งเลยทุกคนอยากจะบอกว่าเราเดินตลาดตรงนี้มา2วันแล้วนะเรายังไม่เห็นขยะที่พื้นเลยอ่ะคือมีแต่น้อยมากๆทุกคนคือที่เนี่ย มีถังขยะน้อยมากเลยนะแต่ว่าดูดิขยะที่พื้น อ่ะมีบ้าง1ชิ้น2ชิ้น แต่เทียบกับที่เราเคยเห็นเวลาเราเดินตลาดที่ไทยอ่ะขยะที่พื้นจะเยอะมากเลยอ่ะดังนั้นน่ะเราอยากสนับสนุนให้คนไทยมีวินัยในการเก็บขยะที่เรากินแล้วเนี่ย ไปทิ้งกันเถอะ เพื่อที่มันจะได้สะอาดเวลามีตลาดเขาแต่งฮันบก เป้าหมายของ teacher คือ Paris Baguette ซึ่งอีก10นาทีจะปิดเราจะมาดูกันว่าจะไปทันไหมนะฮะ ไปจ้ะวิ่ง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  ชิลมากนะฮะ ไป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  ถึงแล้ว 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 กินอะไร
กินเหมือนเดิม
ไปลองดู อุ้ย แก
มีอันนี้ด้วย
เมื่อวานเราซื้ออันนี้แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปอันนี้อร่อยมาก ด้วยเสียงที่ก็แกอันนี้อร่อยมาก หมดแล้ว teacher จะกินอะไร
แต่ซื้อ มันเป็นขนมปังเหมือนกัน
มันจะมีชีสก้อนๆ
เป็นขนมปังบาเก็ตแล้วมีชีสอยู่ข้างในอร่อยมาก
teacher ชอบมันจะมีตัดด้วยเค็มนิดนึงของชีส ใช่แต่อันเนี้ย
มันมีสองรสด้วยนะ
เราชอบมาก
มี soft cheese กับ sweet potato
Sweet potato ไม่เคยลอง คาสเตล่า ใกล้ที่เสิร์ฟในร้านโอมากาเสะ
เหมือนเป็นขนมไข่ มันเป็นขนมไข่ ที่เสิร์ฟในร้านโอมากาเสะเขาเรียกว่าคาสเทลล่า
อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยตัว peak
อันนี้คือแบบมีความ so cute มากเลยเป็น สองชิ้น
so cute
อุ้ยเสียใจอ่ะ
นี่ก็มีชีสนะเอ้ยเป็น
ไม่
milk bread
มันไม่เหมือนกันอ่ะเสียใจอุตส่าห์เจอร้าน
วิ่งมาเพื่อได้ของเรา แกจะบอกว่าเนี่ยเราจำรสชาติได้ที่กินเมื่อวานเราบรรยายเลยละกันนะครับเพราะเดี๋ยวตอนเรากินเราจะถ่ายไม่ทันนะฮะอันนี้มันจะมีความนุ่มละมุนลิ้นมากเอาอันนี้เข้าไปในปากเอาลิ้นดัน มันจะนุ่มแล้วก็ละลายเลยแล้วก็จะมีกลิ่นหอมแล้วมันก็นุ่มมากๆนี่เขามีแบบเป็นปอนแบบนี้ด้วย teacher ได้อันนี้ ทุกคน อันเนี้ยเขาเรียกชูครีมไม่ใช่เอแคลร์
อันนี้คือชุด
เอแคลร์คือยาวๆอันนี้เรียกชูครีมอันนี้อร่อยมากทุกคนเราจะขอปิดคลิปที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเรา จบแล้วแล้วก็ร้านนี้ปิดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถกลับโรงแรมเราก็เก็บกระเป๋ากลับส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเขานัด9 โมงเราก็ต้องไปถึงสนามบินประมาณบ่ายโมงบ่ายสองแล้วก็บินกลับพรุ่งนี้เขาจะพาเข้าร้านรัฐบาล3ร้านตามโปรแกรมนะครับร้านแรกก็จะเป็นร้านโสมร้านที่2เนี่ยจะเป็นร้าน เครื่องสำอางและร้านที่3เนี่ยจะเป็นร้านเครื่องนอนเขาก็จะขายของก็คือราคาเป็นหมื่นนะเราดูคลิปคนใน TikTok มารีวิวเขาบอกว่าเขาซื้อเครื่องนอนไปคุณภาพดีเป็นแบบทอแบบดีเลยก็หมดไปแบบหมื่นกว่าบาทแต่ว่าเราก็คง คาดว่าจะรอดปลอดภัยนะครับไม่ซื้ออะไรแล้วแหละพรุ่งนี้ก็กลับแล้วแล้วก็เจอใหม่ทริปหน้านะครับก็คลิปถัดไปคาดว่าน่าจะเป็นไม่มีอะไรมาแทรกแล้วก็ได้เป็น Gold Coast ออสเตรเลียนะฮะก็จะเป็นทริปที่เราไปกับ แอมเวย์ นะครับสำหรับใครที่อยากมีชีวิตแบบนี้ไลฟ์สไตล์อยากมาเที่ยวต่างประเทศแบบไม่ต้องลางานไม่ต้องแบบมาเที่ยววันธรรมดามันถูกกว่าจริงๆนะแล้วมันไม่ต้อง ต่อสู้กับคนเยอะถ้าไปสวนสนุกไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ช้อปปิ้งบางอย่างเนี่ยถ้าเที่ยวในเอเชียเนี่ยสำหรับระดับเราก็คือแทบไม่ต้องดูราคาอะไรเยอะแล้วก็แต่ยุโรปยังต้องดูอยู่นะความสำเร็จระดับนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังปั่นความสำเร็จเพิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอยู่ในลู่ทางการสร้างชีวิตนะต่อสู้ไปด้วยกันแล้วก็ใครที่อยากมีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบนี้นะครับมีอิสรภาพทางเวลาอิสรภาพทางด้านการเงินลองทักเข้ามาที่ อาซาคุระจิรศักดิ์ ASAKURA JIRASAK นะครับเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับการทำ Amway Creator เดี๋ยวเราสอนให้ว่าระบบเป็นยังไงและมี การเรียนรู้เรื่องของอะไรบ้างที่ทีมเรา Infinite Academy คอย support แล้วเจอใหม่ทริปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้ Teacher เมย์บ๊ายบายด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่